สวัสดีทุกคนค่ะ มาตามส่องคนรักเก่าและใหม่นะคะ รักเก่าจากไปไม่ลา รักใหม่จะมาเมื่อไหร่นะคะ ราศีเมษธาตุไฟค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ เดือนกันยายน 2564 นะคะ ขอบคุณที่ติดตามสนับสนุนกันอยู่นะคะ เป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ มีความสุข กายใจเข้มแข็ง แข็งแกร่งนะคะ เริ่มกันที่เพื่อนๆชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ กันยายน 2564 ค่ะ สำหรับแรกนี้ก็คือสถานการณ์ของ ชาวราศีเมษค่ะ เริ่มต้นก็คือการเงินเลยนะคะ ปรารถนาสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นนะ ก็อยู่ที่ความพยายามนะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นค่ะ นี่ขยันหาเงินนะ การเงินค่ะ ตั้งแต่ กันยายน 2563 มาแล้วนะคะ ลาภผลลาภะ ถ้าหวังว่าจะได้ลาภผลฟลุกๆในเรื่องการเงินรายได้นั้น ถ้าขยันน้อยก็ นิ่งนอนใจก็ไม่เกิดผลอะไรเกิดขึ้นนะ รักชีวิตที่สุขสะดวกสบายก็หวังว่าจะได้ ของล้ำค่านะ เป็นสิ่งที่ถูกใจจะได้ตั้งต้นชีวิตใหม่นั้น ก็ ไม่สำเร็จนะ ก็เพราะว่าความพยายามนั้นต้องทำเองนะคะ ลาภผลฟลุกหวังว่าจะได้ จากราหูนะ ราหูนี่ก็คือเหมือนเงามืดที่คว้าไม่ได้นะ ลาภผลลาภลอยฟลุกการเงินมาอยู่ในเรือนกระดุมพระ นะ ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะ ราหูอยู่ในเรือนการเงินก็คือ ราหูล้วงทรัพย์นะ หวังว่าจะได้ทรัพย์จาก อีกคนนะ ตกหลุมรัก มุ่งมั่นเหนียวแน่นเลยว่าพลังที่ใช้ไปเนี่ยหวังว่าจะได้ลาภผลลาภลอยฟลุกจากบริวารนะอยู่เฉยๆจะมีการเงินรายได้ได้เช่นไร นะสิ่งที่ปรารถนา นั้นก็ ไม่สำเร็จนะราหูในเรือนการเงินนะเข้าสู่โหราศาสตร์ไทยราหูล้วงทรัพย์นะ ล้วงทรัพย์ก็ การเงินนั้นก็ ปรารถนาจากจะได้จากการมีคู่นะมีคู่ค้า คู่นั้นนะที่ปรารถนาท่าน ใช่คนนี้นะบริวารน่ะ ก็อยู่เฉยๆเขาก็มาทำให้ชีวิต สุขสะดวกสบายเพราะตนเองนั้นก็รักสบายนะ ก็เป็นไปไม่ได้นะ ก็ไปพบรักเก่าที่ถูกใจนั้นเขาก็ไปแล้ว เขาไปเจอพี่พ่อเพื่อนนะ แลกเปลี่ยนกันเขาก็ไปพบกับ คนไกลนะ The อะไรเนี่ย The Emperor มรณะดาวอังคารนะตัวตนของเขานั้นก็ไปพบพ่อพี่เพื่อนนะคู่คนไกลค่ะ อยู่เฉยๆกันนะ คนเฉยๆ นอนนิ่งนอนใจเนี่ยไม่ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวคนเขาเหมือนกันก็คงจะ ไม่รอดนะคนรักเก่านี่เขาก็ ไม่ขยันนะ เขาก็มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับคุณพ่อพี่เพื่อนนี่ก็ มีบุญเก่าเนาะก็ได้บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดิน ตามการกระทำของเขานะกรรมะการกระทำการลงมือทำ เขาก็ได้แต่งงานนะกับคนไกลนะคนไกลคนนี้ก็คือชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลพระหัตถ์ย้ายไปอยู่ในเรือนกรรมะนะก็ได้คน ที่มีวัยวุฒิสูงกว่าเขามาสนับสนุนกรรมอาชีพ ให้ มีความมั่นคงนะในครั้งสำคัญของชีวิตของเขานะคนรักเก่าไปแล้วนะสบายเป็นคุณหญิงคุณนายนะผู้หวั่นไหวละไหวหวั่น ก็ ใช้จริตยั่วยวนน่าหลงไหลของเขาให้ลุ่มหลงนะพ่อพี่เพื่อนนี่หลงไหลมากนะ จริตใช้ได้สำเร็จนะก็ได้ทั้งบุญนะได้ทั้งกรรมแล้วนะ ก็ต้องแลกเปลี่ยนกันนะก็รักเก่าจากไปไม่ลาเขาไปแล้วนะเขารักสบาย นะบุญนั้นก็คือเขาได้บ้านรถหลักทรัพย์ที่ดินในรอบ30 ปีที่แล้วไม่ได้30 ปีต่อมานี้ได้ จากคู่มีตำหนินะมาสนับสนุนการงานปัจจุบันกรรมของเขาก็มีครอบครัวแล้วนะ3 กันยายนดาวเกตเล็งไปที่ พฤหัสกับเสาร์ก็ได้คู่ มีความมั่นคงกับชีวิต นะ ก็ ได้คู่ พรหมลิขิตนะ พรหมลิขิตจัดให้แล้วเขาลงมือทำนะบ้านรถลักทรัพย์ที่ดินพร้อมนะได้คู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล มีทั้งบุญแล้วก็มีทั้งกรรมนั้นก็ยังหวั่นไหวละไหวหวั่นนะ ก็ยังคิดถึงคนเก่า คิดถึงกันและกันนะทำอะไรไม่ได้ ได้แต่ นิ่งเฉยนะคนรักเก่าจากไปไม่ลาเข้าไปแล้วนะชาวราศีเมษคนรักใหม่จะมาเมื่อไรคนรักใหม่นี้ ก็คือ เขาก็คือนะสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้ถ้าได้ลาภลอยฟลุกของล้ำค่าเนี่ย ก็คงจะดีไม่น้อยนะ แต่เขาก็ไม่กิ๊กกับเรานะเขาก็ไปกิ๊กคลิกกับ พ่อพี่เพื่อนของเขาอ่ะก็มีลูกเต้าบุตรหลานบริวารด้วยกันไปแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฟื้นนะ เขาก็ไปกิ๊กคลิกกับ คนที่อาภัพนะก็มีลูกติดมาด้วยนะคนรักใหม่เนี่ย ก็คือคนเดิมกันนะคนเดียวกันนะ จริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงเขาก็ไปหวานเสน่ห์กับคู่คนไกลแม้ไม่ถูกใจก็ ไปเจอเศรษฐีนะมีลูกติดมาด้วยคำแนะนำนะคะ ไปแล้วนะ รัก เก่ารักใหม่คนเดียวกันค่ะ มีสิ่งแลกเปลี่ยนให้กับเขาไหมเงินนะมีไหม ยิ่งรวยนี่ใช้ได้ ก็ไปได้คู่ไม่ถูกใจ เท่าไรแต่ก็รวยขอให้มีชีวิตสุขสะดวกสบายนะ รักสบายสิ่งที่แลกมานั้นก็ใช้จริต ยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลงนะกดข่มเพศตรงข้ามได้ตกอยู่ใต้อำนาจของเจ้าหล่อนนะ ตกลงใครมีทั้งบุญและกรรมเนี่ยนะก็น่าจะเป็นเพศตรงข้ามที่มายุ่งเกี่ยวกับเขานะเนาะ คำแนะนำนะคะก็ชาวราศีเมษก็ไปพบรักใหม่ที่ถูกใจนะ The Sun ก็คือปุตตะการลงทุนลงแรงการเริ่มต้นชีวิตใหม่อาทิตย์ ยกไปอยู่ในเรือนอรินะก็ไปพบคนมีเจ้าของ อุปสรรคปัญหาการเงินก็ไปเกี่ยวข้องกับคนมีเจ้าของนะ23 กันยายนเนี่ยกับเพื่อนเก่านะเพื่อนเก่าก็มีคู่แล้วราชินีพระจันทร์เนี่ย มีคู่ มีครอบครัว แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแสนรักและนะ แล้วก็ตนเองก็อังคารก็ไปอยู่อริก็ พลัดพรากห่างไกลก็ยอมรับความจริงนะไม่ไปขัดแย้ง กับคนที่มีคู่ไปแล้วนะก็ไปตั้งต้นชีวิตใหม่นะอารมณ์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายก็ พลัดพรากห่างไกลไปปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะรักพลัดพรากไปแล้วนะไม่ได้ร่วมใช้ชีวิตกันนะทั้งเก่าและใหม่คนเดียวกันค่ะกิ๊กคลิกเนี่ยก็ไปคลิกกับคน ที่ มีการเงินมีบ้านลดหลักทรัพย์ที่ดินให้กับเขานะเราก็ไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ พรหมลิขิตไม่ได้จัดสรรให้เรานะ พรหมลิขิต กงล้อชีวิตของเขากำลังเริ่มทำงานแล้วนะ ไอ้ที่ใช้จริตยั่วยวนวางแผนเอาไว้เนี่ยต้องไปชดใช้ให้กับ คนที่มี เนี่ยมีเจ้าของแล้วนะมีลูกติดแลกเปลี่ยนกันไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกบนโลกใบนี้นะเขาก็ไปแล้วเราชาวเมษเองก็ไปแล้วไปรับไม่กลับมาฝันหวานเพ้อมโนเพ้อพกถ้าจะกอดเอาไว้เหนียวแน่นก็หนักเหนื่อยนะก็ปล่อยวางนะทำงานเก่ามั่นคงต่อไปนะเป็นนักต่อสู้ ถ้าความฝันนะในเรื่องของพรหมลิขิตนี้เป็นเพียง มโน นะ ไปเริ่มต้นใหม่ค่ะชีวิตใหม่เริ่มต้นได้เสมอนะอุปสรรคก็ไปเจอคนมีเจ้าของแล้ว อุตตะนะเดอะซันดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนอริ มีอุปสรรคปัญหานะ ก็ จะเริ่มตั้งต้นใหม่ก็ต้อง ให้พ้นจาก เมื่อไรใช่ไหม ก็ต้องเป็น เดือนหน้าแล้วนะ เดือนนี้ก็ มีอุปสรรคปัญหา กับการที่ต้อง ยอมนะยอมให้กับ ผู้ที่มีอำนาจเหนือกว่านะ รักใคร่ชอบคอพอกับคนที่มีครอบครัวแล้วค่ะ ชีวิตปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่เปลี่ยนแปลงไปเราก็ห่างไกลจากเขาอะนะ เพราะว่านี่มันเป็นเพียง มโนนะไปเจอ คนที่ปรารถนารถหลักทรัพย์บ้านที่ดินมาได้ง่ายๆเขายังมีบุญเก่าแลกเปลี่ยนกับ คู่นะ แลกเปลี่ยนได้ค่ะ เพราะว่าคู่ของเขานี่ก็มาหลงไหลลุ่มหลงในจริตยั่วยวนอันน่าหลงไหลของเขานี่นะเขาใช้ ในเรื่องของการสร้าง บุญแล้วก็สร้างกรรม คำแนะนำให้กับชาวราศีเมษนะรักเก่าจากไปไม่ลาไปแล้วนะ ไปแล้วนะเราก็ควรไปห่างจากเขา ได้แต่สอดส่องดู ภาพของ คนรักเก่านะที่ได้แต่งงานแล้วเนี่ยนะ สอดส่องดูเขา ชีวิตความเป็นอยู่เขาเป็นอย่างไรนะ คำแนะนำอีกรอบหนึ่งนะThe Moon เศร้าเลย เศร้าจนหยดสุดท้ายจึงจะเริ่มต้นใหม่นะไปพบรักกับคนที่หลอกลวงไม่จริงใจ เขามาหยอกล้อเล่นให้ชีวิต ต้องห่างไกลนะ อะไรอะไรก็ไม่เท่าพรหมลิขิตไม่งั้นก็ ชาวเมษเองก็สมหวังกับรักเก่านี่นะ พรหมลิขิตจัดให้แล้วไม่ได้เป็นคู่กันนะ อะไรอะไรก็ไม่เท่าของทุกอย่างไม่มีฟรีบนโลกใบนี้ต้องแลกมานะ เนี่ย คุณหญิงคุณนายนี่นะมีบุตร กับคนใหญ่คนโต แลกเปลี่ยนได้ ก็เพราะว่า มีสิ่งที่แลกเปลี่ยนได้ก็เลยได้รับการอุปถัมภ์ ไปตั้งต้นชีวิตใหม่ทำมาค้าขายอย่าไปขัดแย้งกับคนที่ไม่ใช่นะพรหมลิขิตจัดไว้ให้แล้ว พรหมลิขิตจัดให้เราก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะ ก็ได้พบว่าบริวารของเราชาวราศีเมษนั้นก็ เขามี คู่ของเขานะ วัฏจักรกงล้อกำลัง เริ่มทำงานนะก็ไปดูแลมีบุตรหลานบริวารร่วมกันสิ่งที่ปรารถนาอยากจะได้มีบุตรหลานบริวารร่วมกันนั้นก็ไม่ได้เพราะเป็นผลบุญกรรมเก่านะ เราไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ อย่างนี้ก็ต้องสัญญาอะไรกันไว้ก็ ให้อโหสิกรรมต่อกันนะเรามาเรียนรู้จักกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญค่ะ ก็ได้แต่ คิดถึงนะความสมดุลไม่ลงตัวค่ะก็ไปตั้งต้นตั้งหลักชีวิตใหม่ เพื่อให้กงล้อ ชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปด้วยกำมือของเรานะ เหตุและผลเกิดขึ้นเพราะว่าบุญ กรรมไม่สัมพันธ์กันนะคะ เขาไปตก อยู่ใต้อำนาจของคนที่เป็น เศรษฐีนะเงินนะมีไหมนะถ้าไม่มีก็ต้อง ไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ คำแนะนำค่ะปรับเปลี่ยนมุมมองใหม่นะเหมือนผีเสื้อตายแล้วเกิดใหม่โบยบินออกสู่โลกกว้าง เดินทางต่อไปข้างหน้าค่ะพรหมลิขิตจัดให้เราได้ค่ะด้วยการลงมือทำค่ะอย่าปล่อยให้โชคชะตากำหนดชีวิตนะคะ Transformation Strength เข้มแข็งค่ะมีพละกายใจเข้มแข็งด้วยประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านไปนะคะเข้มแข็งยิ่งขึ้นค่ะ Release ปล่อยวาง Let it go นะคะเรามาเรียนรู้จักกันก็ อโหสิกรรมต่อกันนะคะล้มเหลวพลัดพรากห่างไกลกันนะจาก คนที่ปรารถนาสิ่งที่ปรารถนานั้นก็คือหมายมั่นปั้นเอาไว้ว่าจะมีคู่แต่ก็ไปพบคู่ที่ถูกใจ คู่นั้นก็เป็นคู่ของเขาเราไม่เกี่ยวนะ เป็นเรื่องของ บุญทำกรรมแต่งด้วยนะคะ อย่าเศร้าไปใหญ่ นะ ชีวิตลงตัวใหม่ได้โดยการเริ่มต้นใหม่ไม่ไปขัดแย้ง กับเขาเพราะว่า กงล้อของเขากำลังเริ่มทำงานนะมีลูกก็เลี้ยงลูกมีครอบครัวก็ต้องดูแลต่อไป จนตราบสิ้น ลมหายใจในชาตินี้นะคะ Judgment คำพิพากษา ตัดสินแล้วนะคะ ทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะเราก็มุ่งมั่นทำความดีต่อไปทำดีแล้วย่อมได้ดีแน่นอนอันนี้ก็ เป็นคนดีคนหนึ่งไม่ได้มาพบเจอคนมีจริตยั่วยวนน่าหลงไหลให้ลุ่มหลง เจอคนที่ไม่จริงใจหลอกลวงโชคดีแล้วค่ะ บุญกรรมไม่สัมพันธ์กันนะคะ ก็ถือซะว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะ